ทุกท่าน วันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับทุกคน ไม่ได้ลงคลิปโคตรนานเลย
Yeah, that's right. กี่ปีวะล่าสุดอะ
ประมาณ2 ปีได้ ฉลองสักหน่อยอย่างเงี้ย
<laughs> เออมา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 
เพลงไม่เร้าใจเลยว่ะ
เดิน
อุ้ย <laughs> กูปิดก็ได้แหละกูขอโทษ โหอะไรวะ
โอเควันนี้ก็จะมาเล่น Deep Rock มาทำเหมือน มาทำ quest รางวัล
มาทำ quest ของ Battle Pass ซีซั่นใหม่ล่าสุด
Battle Pass ด้วย ใช่หลังจากที่ season 2ได้รีไป season 3มามันเป็นธีมแนวแบบ ทำความสะอาดไอ้เหี้ย
ฝึกการเป็นพ่อบ้านอย่างดีเลย
โอเค
รอบนี้เลยถึงเวลาลงแล้ว
เออ
จะได้คืนชีพบ้างไม่ได้ลงมานานนานช่อง เหงาแดกมาก
2 ปีไม่เป็นไร ได้อะไรได้เลยอ๋อด่านนี้โอเค
ค่อนข้างโอเคแล้วเป็นบูทวิ่งไวด้วย
เฮ้ยไข่มุก
แล้วมันให้เก็บอะไรเนี่ยกักซีด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นแม่ง
อะไรวะ
หยุดหยุดหยุดไอตัวแรก
ดู ดูก็เลย อ๋อ
ยิงหมดแม็กบอกเลยหมดแม็กอยู่นิ่งๆเฮ้ยสตัน ไปไหนไปไหนไปไหน
แป๊บนึงดิ อะไรวะ กูคนหนึ่งที่มีอ๋อ เออโอ
โอ้ร้วยรวยไอ้เหี้ยแม่งหมดดาวกระจาย
ดูด
<laughs> ไม่ใช่ดาวกระจายบูมแมลง เสียงอะไร โอ๊ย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 มึงขัดขวางว่ะ แป๊บนึง นี่
อ๋อ เห็นไหมเอออะไร
แตก นี่ก็นี่ดู perk ใหม่
โอ้
<laughs> ยิงโคตรมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งจากคากลายเป็น M1 เลย M1 กาแลน
ทำอะไรมึงยิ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 ง เฮ้ยมันยิงสวนมา
ใจเย็นใจเย็น มามาเพื่อนน้ำแข็งละ นั่นแหละ
มันบอกเลยมึงเฮ้ยตัวนี้มีไข่มุกด้วย
สวย เอาเฮ้ย โอ้แมงกะพรุนมา
โอ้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 
โอ้อะไรวะอะไรวะโอ้กูโดนอะไรวะ โอ้โห
อย่างนี้ต้องดาวกระจายดาวกระจายช่วยได้ ตัวเล็กๆดาวกระจายช่วยได้ เอ๊ะตัวนั้นอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
มันมาอีกตัวละ โอเค
อะไรอะไรอะไร
ตรงนี้ไข่มุก
มีปัญหาแล้วพวกมึง
โอเค ตรงนู้นเป็นรังสี ตรงนู้น ตรงไหนวะ อืม
ชิบหายแล้วหมดโอ้ยสองลูกเลยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยอ๋อมันหล่นกูนึกว่าศพกูนึกว่าอะไร
ไข่มุกสองลูกเฮ้ยระวัง
อยู่ไหนอะพร้อมขุด เฮ้ย
เดี๋ยวไหน
เหลาแป๊บนึง กี่จุดเฮ้ยหล่น ตรงนี้มีการ์ดแต่เสียใจด้วยการ์ดกูหมด
โอเค โอ้ มอลลี่มานี่ดิ อะไรอีกวะเนี่ยยึดเป็ดยึดไก่กระเทียมดอง
แม่งมาจิก ยังอีก ขุดค่อยๆขุดเข้าไป ขุดเข้าไปแม่งหมดแล้วเนี่ย แร่แดงก็มีแค่นี้
เฮ้ยมอลลี่อยู่นี่ก่อนอย่าดื้อ
ไข่มุกสองอัน
เฮ้ยใช่ไหม ว่าเรารีบทำความสะอาดดีกว่าก่อนมันเข้าสู่กระแสเลือดพวกกู
ไม่ต้องมาจิกเลยมึงมันต้องมารัดกู
ตัวหนอนน่ะไม่ ไอ้เหี้ยดิ ยึดแม่ไอ้ตัวบอลนี่
ไป
กูให้มึง fuck you
มันจิก หัวกูช่วยกล้วย
ไหนไหนไหน ไหนวะ
โอ้ ยลงมาลุมแดก อยู่ตรงนี้ ตรงนั่นแหละที่เรียกเมื่อกี้
โอเคเรียบร้อยแล้ว
เลือด ไหลเป็นน้ำเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้ปรสิตอีเวน
เฮ้ยนี่ก็ไข่มุกนี่
อ๋อเรียกเครื่องหมดแล้วโอเค แต่มีแจ็คพอตว่ะ ไอ้นี่แม่งโยนไข่มุกไม่สนเลยไม่สนมันเลย แล้วมันก็ไม่เสือกไม่สนด้วยนะ
ทำไมกูยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยข้างหลัง
กูยิงไม่โดนทั้งนั้นเลยพี่แก
โอ้ ก็เต็มเลย มา
แป๊บนึง
มา
ไอ้ถังอยู่ไหนเอาอยู่ตรงนี้
มาดิ
ยิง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 เข้าไป อะไรวะเนี่ย ที่ไวแบบสองเท่า
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาสปืนพกกูหมดเลยนะมึง ไหนใครมีปัญหาอะไรอีก
เอ้ย เฮ้ย นั่นไหนวะ ไหนวะโอเคแป๊บนึง นั่นแหละ <laughs> โอ้
ขุด แวะขุดแป๊บ
โอ้กูโลมาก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 
ไหนอยู่ไหน
กู
ยิง
ซี่ตายแล้วกูซี่ตายแล้ว
เห็นละ
กูซี่ตายแล้วเฮ้ยก็ตัวฮิวตัวฮิวนั่น มึงเป็นควยอะไรฮะยึดแม่
ยิงแล้วโดด เฮ้ยตัวอะไร นี่
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยเต็มขาเลยมึง
โทษโทษโทษเป็น ลืมไป
โหลูกเหี้ยเลยเต็มไปหมด
มันจะมาอีกแล้ววะ ไอ้บอลไหนวะ
ใส่เข้าไป
เจอละเจอละ
กี่ลูกวะเนี่ยลืมนับ จำได้ว่ายิงไป10 นัด แต่ตอนนี้มีครบ10หรือเปล่าไม่รู้
ไปหนึ่ง
ถ้า10 ก็น่าจะดี
ขอจัดการ monster
50 นัดสุดท้ายบอกเลยมึง
นั่นแหละ เหมือนนี่กูเห็นเก็บไข่ฟองนึงนะมันอยู่ไหนวะ อันนี้นี่นี่นี่เจอละ ห้าลูก แล้วก็หกลูก
ละอ่ะ7แล้วเอา
โอเคแปด
8เอา9เอา10อ่ะ
อะไรเนี่ย
หมดยัง1แล้วก็12หมดเย่ <laughs> ครบ เฮ้ยมันมี2อันเหรอเราต้องไปดูดฝุ่น2อัน
เออ
เดี๋ยวมึงใครมึงไม่ต้องมาช่วยคินก็ได้นะเอากระสุนหมดลืมไป
โอ้ โอ้
ชิบหายแล้วไปแล้วกูเดี๋ยวมาใหม่
เก็บปืนแปะโอเค ค่อยต่อค่อยต่อ reload reload
เดี๋ยวมาเอา supply แป๊บ
จริงแม่ ได้ได้ได้ ตายหนึ่ง เดี๋ยววะ ตายสองเรียบร้อย
มันสิงกูแล้ว มันเข้าไปอยู่ในตัวกูแล้ว
พ่อมันปิ่มหลอดไม่เอาเออ
กลับมาละ
เสร็จละ เลยสาขาหนึ่งก็นี่นี่นี่
ต้องอยู่ข้างหลังเอาอันนี้เองว่า
เออ โอเคเรียกได้อีกชุดหนึ่งได้แดงถือว่ารอดแล้ว โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนี่รีบขุดทิ้งก่อนไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ย
วาย
ไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ยรีบขุดทิ้งก่อน
เกือบอะ
หมดยังขี้เกียจหรอกเดี๋ยวแม่งเกิดทะลุมาอีก โอเค พวกมึงอีกแล้วเหรออยู่นิ่งๆสักพักจะเป็นอะไรไปนิ่งๆนิ่งๆจี้จุดจี้จุดจี้จุด
โอ้ easy เรียบร้อย อ่ะโอ้จู่ๆหาย
นี่
บิ๊กแอด
แตก <laughs> ทุบอ้าวครบแล้วสวย
พอดี เกิดมึงดูให้กูเรียกไง
ขุดไม่เข้า
เออเรียกได้ตรงนี้ เออ
ไอ้เหี้ย
ได้ละ
ไปก็ได้ แร่แดงขุดหรือยังเมื่อกี้
ไม่รู้ดิเหมือนมีสำรองอยู่มั้งสำรองเท่าไหร่ ชุดเดียว มันต้องเก็บอีก
สองได้ ตรงนี้มีอีกประมาณ20
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีอยู่นิดนึง
6 อันโอเคครบแล้วเหลือ
ก็เผื่อไว้กันเหนียวไว้หน่อย
วี
เผื่อกันเหนียวไว้โอเค
สวยแล้วก็เรียกใหม่เพราะอันนี้มันตุยไปแล้ว
อืม โอเคได้ชุดหนึ่ง
อุ๊ย
มาโหด
จะทับหัวกูเนี่ย แฟร์
แป๊บนึง โอเค
ไม่แนะนำไม่ทำเพราะไม่ได้ช่วยให้เร็วขึ้นไม่แต่อย่างใด
มาไหม
มาเลย
รอก่อน
ต้องมาเลย นี่ไม่โดน ไม่โดน
โอ้โหกิกกี้
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนสักนัดขอบคุณ เฮ้ยอันนี้นี่ต้องเจอบูมแมลงเด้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 ง บูมแมลง
ไอ้จริงจริงๆแบบเมื่อเดโต้ทางแคบๆแล้วมาวู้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 
เออหมุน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 
โคตรเท่เลย เออ
โอ้เฮียนี่ไงยิงไม่โดนเมื่อกี้เสียไปแม็กหนึ่งฟรีๆเลย
ไหนวะ
หลังหัวแตก
เออละ ไอ้แค่มึงหมดอีกละ หมดเลยใช่ไหมขนาดกระสุนนี่ขนาดไอ้
นี่
magazine กู300เนี่ย
โอ้โหกูปืนพกกู800 ตัวนั้นมันอะไรกันนั่นน่ะอ่ะเอาไปกิน ยิงเรียงตัวเรียงตัวเรียงตัว
อืม
นี่ไง อ้าวเต็มแล้วนี่หว่า
ไอ้เหี้ยกู200กูจาก200เหลืออยู่63อ่ะ magazine อ่ะโอ้โหโคตร burn
โอ้ยิงมาจากไหนยิงจากไหน เห็นแล้วมึงเห็นแล้วมึง
เรียบร้อยตาย
อุ้ยเกือบหล่นใส่หัวแล้ว ช้า
มันมีตัวใหญ่ใช่ตัวใหญ่ ตายตัวใหญ่ตาย โอเคสวย
เติมแสง
สี่ที
เติมแสงเติมแสง
โอเค อืม โอเค reload
เหลืออันนึง
เจแม็ก
ขอละกันตอนนี้
เอาตัวฮิวเลยเหรอวะ เรียบร้อยตาย
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กเดี๋ยวกูเคลียร์เอง ไม่พอ เยอะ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 เกินเยอะเกิน
โอ้ข้างบนเฮียแม่งกอบแม่งกอบเป็นตุ๊กแกเลยสัส มึงเกาะนี่เป็นตุ๊กแกเลยยึดแม่
เต็มเลยมึง เฮ้ยนั่นยานกูนะเฮ้ย
นี่เนี่ย โอ้ โอ้ยโอ้โอ้
เหี้ยตัดกระสุน
ไปรีบไฟ เฮ้ยรอตัวใหญ่มันแป๊บนึง นั่นแหละ
หมดแม็ก
ไอ้ขี้นี่กัดกูเป็นลิงเลย
<laughs> นี่คือเสียงของสไน <laughs> ไม่ต้อง
แต่จะได้เป็น
ซูมมานะมึง
M1 แป๊บนึง โอเค
นี่
ไหนว่าโปรมาซี่นั่นแหละสวย รีโหลด
นี่
โอเค
ยิงหลัง <laughs> เดินมายิงซื่อๆเนี่ย เอาเชี่ยมืดอีกแล้วเติม ไฟเติมไฟชีวิตต้องการแสงสว่าง
ที่ตัวน้อยมาถี่แฮะ
ตัวเล็กต้องเจอบูมแมลง โคตรคุ้มอ่ะ
อืม
เออ
อะไรวะ
โอเคครบมาอีกแล้วเอาไปแดกนี่
โอเค
กิ๊ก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 
สะพายบอกเลยว่าฟูอิ่มอิ่ม
โอ้โห มาเลยมาเลยมาเลยยิงมันยิงมัน หมดยางหมดยาง ดวลปืนเปล่า แม่งเล่นน้ำลายไม่ชอบเลย เติมแสง ตัวเล็กอะ นี่
ใจเย็นโอ้มาเยอะ มันดาว
หลัง
เฮ้ยไหน
แตก
thanks reload
มึงมาเยอะเอาไปแดกนี่เด้ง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  ลูกพลังบูมแมลง
reload โอเค โอ้โหเป็นล้านเลยนะพี่
รีบ
นั่นแหละกูชอบจังเลยตอนแข่ง
ใจเย็นๆเอาไปลูกนี่
ตัวบอล
เดี๋ยวมันขึ้นยานกูยิง
นั่นแหละ
เมาดิเมาดิ
เคลียร์20 วิ
ไม่ละตัวเล็กนี่ สะท้อนดิสะท้อนดิ นี่ เอ๊ะได้เห็นแวบๆเหมือนตัวอะไรมัน
เอ๊ะ
กำลังจะขึ้นยานด้วย
นั่นแหละ
ตัวเล็กมันเยอะเยอะแบบนี้
มาถี่ฮะ
เฮ้ยเปิดแล้ว ยังเออเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไป
ยานเปิดแล้วยานเปิดแล้ว
ได้ละโอเค extract extract hold your fire hold your fire โอเค
เด้ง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  เฮีย
วู้
เปิดประตูคันนี้มึงไม่เข้ามากัดกูในยานเลยล่ะ
เสร็จไปอีก one mission mission complete
Mission fail <laughs>
อย่าเหมือนให้เหมือนตอนเล่นดิฟได้ครั้งแรกนะ
ไอ้เหี้ยเสียงแหลมเลย เออ 170% รวยโอ้รวยรวยไข่มุกขายหลักล้าน
221กับ173โอเค
สวยนี่ไง Battle Pass level up แล้วมึง
เอ้า
อะไร
ต้องทำขอทำความสะอาดอีกด่านหนึ่งว่ะ